อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม คำสั้นๆแต่ลึกซึ้ง ที่ครูบาอาจารย์สายวัดป่าใช้เตือนใจลูกศิษย์ โดยเฉพาะในสายของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้วางรากฐานพระกรรมฐานไทยให้ยืนอยู่บนปัจจุบันธรรม ทำไมท่านจึงไม่ให้หลงอดีต ไม่ให้เพ้อฝันถึงอนาคต และให้เพ่งลงที่เดี๋ยวนี้เท่านั้น
วันนี้เราจะพาไปรู้จักหัวใจธรรมของสายวัดป่า ที่ทำให้ศิษย์อย่างหลวงปู่แหวน สุจิณโณ นำมาถ่ายทอดอย่างชัดเจนว่า ปัจจุบันเท่านั้นคือทางพ้นทุกข์ อยู่กับคลิปนี้ให้จบ เพราะบางทีสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต อาจอยู่ในลมหายใจนี้เอง
ให้พิจารณาสังขารปรุงแต่งทั้งหลายในปัจจุบัน โดยน้อมเข้ามาในกายให้รู้แจ้ง ความคิดทั้งเป็นอดีตอนาคต เมื่อเราคิดขึ้นมา พร้อมกันมันก็ดับ ท่านเจ้าคุณอุบาลีท่านกล่าวว่า อดีตและอนาคตมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ความตัวเดียวนี้แหละ อดีตและอนาคตก็อันนี้แหละ ปัจจุบันก็อันนี้แหละ แต่ปัจจุบันนี้เป็นธรรมโม อดีตอนาคตเป็นธรรมเมา เรื่องของสังขารทั้งหลาย มันปรุงมันแต่ง มันเกิดมันดับอยู่นี้ มันแสดงอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่นี้แหละ สมควรจำต้นมันไว้ ต้นเหตุอดีตอนาคตเป็นธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม จำไว้ให้แม่น น้อมเข้ามาสู่กายสู่ใจของตน น้อมเข้ามาในกายให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง จนเห็นเป็นโครงกระดูก ธรรมทั้งหลายก็ต้องรู้แจ้ง กายนี้รู้แจ้ง ใจนี้จึงจะเป็นผู้รู้
เช่น พระภิกษุผู้เดินทางขณะบิณฑบาตภาวนาไปก็น้อมกายนี้เข้ามา น้อมเข้ามาเข้ามา ให้มันเห็นแจ้ง เห็นจนเป็นร่างกระดูก พอดีไปถึงบ้านหลังหนึ่ง ไปยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น ขณะเดียวกัน สามีภรรยาเจ้าของบ้านนั่นแหละ เกิดมีปากเสียงกันขึ้น ภรรยาหลบออกจากบ้านไป เดินผ่านหน้าภิกษุนั้นไป สักครู่หนึ่ง สามีก็เดินมาและถามพระภิกษุว่า พระคุณเจ้าเห็นสตรีเดินผ่านมาทางนี้บ้างไหม พระภิกษุตอบว่า ขณะที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นสตรีเดินผ่านมา มีแต่ร่างกระดูกผ่านไปเท่านั้น
ฝ่ายสามีจึงคิดในใจว่า ทำไมเราถามหาสตรี แต่พระคุณเจ้าบอกว่าร่างกระดูกเดินผ่านไป อันนี้แหละที่ท่านทำได้กำหนดได้ ทำให้เกิดกำลังกายกำลังใจ เมื่อกำหนดได้เช่นนี้ ก็จะวางหมด ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเนื้อหนังมังสา เห็นแต่สักว่าร่างกระดูก มีตับไตไส้พุงอยู่ภายใน นี้แหละการพิจารณากาย พิจารณาใจ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งอยู่ภายในใจอย่างนี้ พิจารณากายใจกลับไปกลับมา จนรู้รอบสังขาร ใจก็สงบลงไป รู้ธรรมเป็น ถ้าว่าตามหลักปริยัติธรรมแล้วมันมากมาย แต่ก็เอาของเก่านี้แหละ กลับไปกลับมา เล่นของเก่าอยู่นี้แหละ กลับไปกลับมา ไม่มีที่สิ้นสุด ต้องเอาให้แจ้ง รู้รอบสังขาร เมื่อรู้รอบสังขารทั้งหลายแล้ว จึงดับต้นเหตุมันได้ รู้เท่าสังขาร สังขารทั้งหลายดับไปหมด ใจมันจึงสงบลงไป รู้ธรรมเป็น นะก็เป็นธรรมก็ได้ เป็นนโมก็ว่า
อตีตาธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม ตั้งหลักอย่างนี้ไว้เสียก่อน ถ้าเพลิดเพลินหลงไป ให้ยกขึ้นพิจารณา อตีตาอนาคตเป็นธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม มันหลงของเก่านี้แหละ ทำเข้าไปให้จิตมีกำลัง ถ้าจิตยังไม่มีกำลัง ดูประหนึ่งว่าการทำนี้มันลำบาก บุคคลผู้ปกครองคนหมู่มาก ซึ่งแต่ละคนก็มีความเกิด แก่ เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น ละความชั่ว เอาไปไป เวลามันหลง ต้องจำที่ต้นเหตุคือตัวสังขาร มันมักจะเป็นอตีตาธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม
ฐีติภูตัม ตั้งอยู่ ไม่ไป ไม่มา ไม่ออก ไม่เข้า อันนี้เป็นของจริง ไม่ออก ไม่เข้า ไม่เสียหาย นี้คือฐีติธรรมโม ใจมันตั้งอยู่ในนั้น มันไม่ไปที่ไหน ถ้าทำให้ได้ ของจริงมันตั้งอยู่ในนั้นนั่นแหละ รู้แจ้ง เห็นแจ้ง ส่วนมากคนทั้งหลายมักจะได้มากในด้านความจำ แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆ หลบเข้าไปตรงนั้นที หลบเข้าไปตรงนี้ที หลงลายเลย การกระทำเป็นสิ่งสำคัญ ทำเข้าๆ เมื่อได้กำลังแล้ว มันเกิดเอง จำหัวข้อ อดีต อนาคต ปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นธรรมโม อดีต อนาคต เป็นธรรมเมา จำหลักอันนี้ไว้ให้ดีสังขารมันเกิดอยู่ตรงนี้แหละ ว่าไปก็ไม่มีที่สิ้นสุด ประเดี๋ยวเอาอย่างนั้น ประเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เอาเข้าๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ก็เลยลืมหลักไปเสีย ให้ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ เร่งเข้าความเพียร ไม่หลับไม่นอน บางทีก็หลงลายไปบ้างเหมือนกัน อตีตาธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม ตั้งอยู่ในฐีติภูตัม ตั้งอยู่ ไม่ได้ไปที่ไหน ไม่ว่าอดีต อนาคต
หลวงปู่มั่นท่านว่าไม่ต้องเอามากเอาเพียงเล็กน้อยก็พอแล้ว อตีตาธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม ประเดี๋ยวยกอันนี้ขึ้นมาประเดี๋ยวยกอันนั้นขึ้นมาไม่มีที่สิ้นสุด ยกของเก่านั่นแหละ ไม่รู้ของเก่า ถ้ารู้ของเก่าก็เป็นอันแล้วกัน ถ้ายังไม่รู้ของเก่ามันก็ทับอยู่นั่นแหละ สติสัมปชัญญะก็ดีสัมมาสติก็ดีก็อันเดียวกันนั่นแหละ คิดดีก็ดีคิดชั่วก็ชั่ว มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับมันอันเดียวนั่นแหละ มันหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละ เอาสตินำออกเสียจากความชั่ว อันเป็นส่วนดีก็รักษาไว้อันเป็นส่วนทุกข์ก็ให้ละเว้นเสีย
สติสัมปชัญญะ สัมมาสติก็อันเดียวกันนั่นแหละ มีหน้าที่กำหนดรู้ที่เกิดของธรรมที่ดับของธรรม รู้อยู่ที่เดียวนี้แหละ ละอยู่ที่เดียวนี้แหละ วางอยู่ที่เดียวนี้แหละ การปรารภความเพียรก็เอาสตินี้แหละ ให้เพ่งพิจารณาอยู่ภายในใจเฉพาะปัจจุบัน จนหายสงสัย จนไม่มีเกิดหรือดับ เวลาเกิดความคับขันก็ให้น้อมเข้ามาปฏิบัติอยู่ ให้เพียรเพ่งอยู่จนหายสงสัย เพ่งจนหายสงสัยอันนี้สำคัญมาก เพ่งเข้ามาสู่จิตสู่ใจ อย่าไปเพ่งออกภายนอก เพ่งจนหายสงสัย จนไม่มีเกิดไม่มีดับ พระมนาจารย์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เพียรเพ่งอยู่จนมันดับไปเอง แม้เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเอง แต่อย่าเข้าไปยึดถือในอะไรอะไร สิ่งที่มันปรุงขึ้นแต่งขึ้นมักจับมันไม่ทัน จิตของผู้มีความเพียรเพ่งอยู่จนหายสงสัย อย่าไปเพ่งออกภายนอก ให้เพ่งเข้าสู่ภายใน เมื่อมีสติมั่นเพ่งอยู่อย่างนี้ สิ่งทั้งปวงเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป
ให้เพ่งจับอยู่เฉพาะในปัจจุบัน อย่าไปเพ่งอดีตอนาคต อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมา พราหมณาจารย์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เพ่งอยู่ในภายใน ต้องเพ่งเข้าสู่ภายใน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเกิดขึ้น มันก็ดับไปเอง อย่าเข้าไปยึดถือสำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งนี้ เพ่งอยู่จนหายสงสัย ถ้าหายสงสัย มันก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเท่านั้นแหละ การเพ่งอย่าให้มันออกไปข้างนอก ให้เพ่งเข้ามาหาใจ ให้เข้าสู่ใจ ให้เข้าสู่ฐีติภูตัม ให้ตั้งอยู่ในธรรม อันไม่ไปไม่มา ไม่เข้าไม่ออก เร่งความเพียรไม่หยุดไม่หย่อน ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พระอริยะเจ้าทั้งหลายไม่ว่าสมัยใด ท่านเปลี่ยนอิริยาบถทั้งสี่ ยืน เดิน นั่ง นอน มีความเพียรอยู่ทุกอิริยาบถ ไม่ทอดทิ้ง
มีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านปรารภความเพียร ในว่าอดีตชาติของท่านเคยเป็นหมอรักษาโรคตา ไปประกอบยารักษาตาให้คนไข้คนหนึ่ง แต่คนไข้เป็นคนไม่ชอบเสียเงิน เมื่อในตาของตนหายแล้วก็บอกหมอว่ายังไม่หาย หมอรู้ว่าคนไข้คิดจะไม่ให้ค่ารักษา ต่อมาจึงประกอบยาอีกขนานหนึ่งให้คนไข้นั้นหยอดตา เมื่อคนไข้หยอดตาด้วยยาขนานใหม่แล้ว ตาพิการไปทั้งสองข้าง หมอนั้นละจากอัตภาพนั้นแล้วมาเกิดเป็นพระภิกษุดังกล่าวนี้ ท่านปรารภความเพียรอย่างแรงกล้าไม่ยอมนอน จนในที่สุดจักษุของท่านพิการไปทั้งสองข้าง พร้อมกันกับอาสวะก็สิ้นไปจากใจ จักษุพิการทั้งสองข้างก็เพราะอดีตกรรมที่เคยประกอบยาทำให้ตาคนไข้บอดทั้งสองข้าง ความสิ้นไปแห่งอาสวะ เพราะความเพียรอย่างไม่ท้อถอยของท่าน เรื่องนี้เป็นคติเตือนใจ ผลของกรรมดีกรรมชั่วมี แต่ให้ผลต่างกรรมต่างวาระกัน ขันติบารมี อดทนด้วยกาย อดทนด้วยวาจา อดทนด้วยใจ ท่านไม่ยอมละความเพียร แม้ว่าจะเสียจักษุทั้งสองข้าง ในที่สุดท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์หมดภพหมดชาติ อตีตาธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม จำเอาไว้ให้แม่น
วันนี้คุณยังฟุ้งซ่าน ยังเสียดายอดีต หรือยังกังวลอนาคต ลองหยุดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ลมหายใจเข้าออกอยู่ที่ไหน อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อร่วมเดินทางในธรรมไปด้วยกัน พบกันคลิปหน้ากับธรรมะที่เข้าใจง่าย แต่ลึกถึงใจ สาธุ